สวัสดีครับแหมวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับได้เปลี่ยนจอ imac Pro นะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับว่าอะไรเป็นยังไงบ้างตัวนี้นะครับก็บริษัททำคว่ำนะครับตกแตกตัวนี้ด้านนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าจอจะอยู่ในสภาพเป็นยังไงนะครับแต่ก็แตกเฉพาะกระจกด้านนอกนะครับแต่นี้เดี๋ยวมันก็จะลามไปเรื่อยๆราคาเครื่องกับราคาจอไม่สมดุลกันนะครับเครื่องสตาร์ทตัวนี้จะอยู่ที่ 170,000 กว่าบาทนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าสเปคด้านในเนี่ยเป็นสเปคไหนขอชมหน่อยนะครับตัวนี้เป็นตัว standard นะครับการ์ดจอก็จะเป็น Vega 56 8 GB CPU ก็เป็นตัวธรรมดาแรมก็จะเป็นไซส์8 GB bus 2666 DDR4 นะครับตัวนี้สำหรับตัวแรม32 GB ตัวนี้เป็นตัว standard นะครับจะอยู่ที่ 170,000 ถึง 180,000 แล้วแต่ว่าเราจะเอา Final Cut Pro หรือเปล่านะครับตัวนี้เป็นตัว Standard 1 เทราไบต์นะครับสำหรับตัว Flash Storage ตัวนี้เป็น Flash Storage ทั้งตัวและไม่ได้เอา Fusion Drive มาผสม 32 จิกนะครับตัวนี้ ไม่มีอะไรมากประมาณนี้ จอยังใช้งานได้ดีนะครับแต่ก็เดี๋ยวเรามาทำการแกะตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาต shutdown ก่อนนะครับผมเรามีอาวุธอยู่ 2 อย่างนะครับตัวนี้ เพื่อจะทำการแกะตัวจอ imac Pro นะครับมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าตัวสีดำสวยงามเลยทีเดียวเดี๋ยวผมหยิบคีย์บอร์ดกับเมาส์ให้ดูนะครับแทนแทน ด้านนี้นะครับ สวยดีนะครับสีดำมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ท่านใดนะครับไม่ว่าจะเครื่องรุ่นไหนทางเรามีอะไรคอยบริการแทบจะทุกชิ้นนะครับตัวนี้ความคมชัดนะครับความละเอียดเนี่ยก็จะresolution เนี่ยก็จะเป็น 5,120 คูณ 2,880 นะครับก็จะเท่ากันตั้งแต่ปี 2015 นะครับ 2017 ตัวนี้ก็จะเท่ากันหมดเลย แตกต่างกันที่สเปคด้านในนะครับ กาวที่ใช้ก็ต้องเป็นกาว original นะครับมันเป็นโฟม ร้านเราอยู่ a b a c หัวหมากนะครับกับสาขารังสิตลูกค้าใกล้ที่ไหนก็สามารถเชิญที่นั่นได้เลยว้าวด้านในก็จะประมาณนี้นี่นะครับข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว imac Pro ข้างในก็จะวางระบบระเบียบได้สวยงามเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นชุด speaker นะครับชุดลำโพง เดี๋ยววันนี้มีโอกาสเพียงแค่เปลี่ยนจอนะครับเดี๋ยววันหน้านะครับอาจจะได้มีโอกาสได้ซ่อมนี่ลูกค้ามาไกลนะครับลูกค้ามาไกลเลยทีเดียวร้านเราอยู่รามคำแหงข้างไอแบคหัวหมาก แต่ลูกค้ามาจากลาดพร้าวนะครับไกลใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมงไม่รู้ไปติดที่ไหนโอเค แพรก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แพรมันมีชุดเซ็นเซอร์ backlight นะครับ แล้วก็ชุดจอ ตอนนี้เราก็แกะกาวเดิมออกให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะทำการเปลี่ยนกาวใหม่ power supply ก็จะแตกต่างจากรุ่นก่อน ตัวนี้เป็น power supply รุ่นก่อนเนี่ยจะใช้ บอร์ดอยู่ด้านนอก แต่ตัวนี้เอาบอร์ดหันด้านใน พวกอุปกรณ์ต่างๆ capacitor พวกคอยพวกอะไรต่างๆ หันออกด้านนอก ชุดไมโครโฟนจะไม่ได้อยู่ ในส่วนด้านล่างเหมือนปี 17 แล้วนะครับ จะเปลี่ยนไปอยู่ในส่วน ด้านหลังตรงนี้นะครับ 1 2 รู้สึกว่ามี 4 ตัว แล้วก็ ที่เห็นหลักๆก็จะมี 1 2 ตัว แล้วก็น่าจะอยู่ด้านหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นกาวสำหรับตัวติดหน้าจอ iMac นะครับ จะมี 2 ไซส์นะครับ ตัว 27 นิ้ว แล้วก็ 21 นิ้วนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับจอจะเอาจอใหม่ลงแล้ว นี่นะครับเราต้องเปลี่ยนตัว ชุดแพร กล้องหน้า เราต้องเปลี่ยนชุดแพรกล้องหน้านะครับ ตัวนี้ ย้ายกลับไป จอก็จะเป็นจอ LG เหมือนเดิมนะครับ จอแท้เลย นะครับ ของเดิมก็จะประมาณนี้ นี่มี LG เหมือนกัน ย้ายตัวชุดแพรชุดนี้ไปก่อน โอเคนะครับ ชุดเซ็นเซอร์มีอยู่แล้ว ไม่ต้องย้าย โอเคนะครับ เราก็มาทำการใส่จอกันเลยนะครับ หลังที่เราทำการย้ายแพรเรียบร้อย สังเกตไฟสถานะของ imac Pro เนี่ยจะไม่ขึ้น ปกติถ้าเป็น iMac รุ่นอื่นจะมีไฟ 1 ดวง standby นะครับ ดวงที่ 2 ดวงที่ 3 ดวงที่ 4 ขึ้นภาพนะครับ แต่อันนี้ไม่มีพัดลมก็จะค่อยๆหมุนเบาๆ ตอนที่รูปโลโก้ Apple ขึ้นนะครับ ช้านิดหน่อยนะครับ เช็ดกล้องซะหน่อย กล้องใช้ได้นะครับ กล้องค่อนข้างชัดนะครับ ชัดกว่าตัวเก่าเยอะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นFull HD เราขออนุญาตแกะกาวเลยนะครับ เพื่อจะทำการเอาจอใส่ โอเคนะครับ เรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนจอ imac Pro นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นจอ iMac MacBook iPad iPhone นะครับ part ต่างๆ เรามีคอยบริการนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ